สวัสดีจ้า หอมแดงเด้อจ้า หอมแดงบ่จ้า หอมแดงนะคะ ไข่เข่าไข่ลูกเด้อจ้า ไข่เข่าไข่ลูกเด้อจ้า ของพึ่งมานะ โอ้ยแม่มึงแหวนกูขูดเบิด ของพึ่งมานะจ้า กระดูกหมู2 โลค่ะ เอ็นเนื้อ 6 โลนะจ๊ะ เป็ดหนึ่งตัวนะจ๊ะ เขาแค่ละเวลาอัด ไม่ทำให้ยังสิเฮ็ดเตรียมของหมดทุกอย่างเลยนะ แล้วก็สิปอกมันฝรั่งนะจ๊ะ นะจ๊ะ เริ่มที่กระดูกอ่อนก่อนนะเธอ ฉันจะทำอะไรมั่ง ฉันก็ต้องเตรียมถุงด้วย <coughs> ถุงมันดุ คณะกรรมการสงสัย คำแอวเขาเจาะกระเจาะสงสัยนะ มึงเฮ็ดหยังของมึง โรงงานนรก โรงงานนรกมันเริ่มอีกแล้วนะ โรงงานนรกเนี่ย อันนี้เนื้อติดเอ็นนะคะ หมักแล้วเรียบร้อยไม่ตากหรอก เอาไว้ใส่ในหม้ออบไปเลย ส่วนอันนี้เนื้อติดเอ็น เอาไว้ผัด เอาไว้ออม อันนี้หมักเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ กระดูกหมูอ่อน เอาไว้อ่อม เอาไว้เฮ็ดก๋วยจอกก๋วยจั๊บก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยว อันนี้เนื้อติดเอ็น ก็ไว้อ่อมคือกัน นี่ เรียบร้อย ส่วนอันนี้นี่ จะทำกับข้าวใส่กล่องไว้ กำลังคิดอยู่ว่าจะผัดขิงหรือจะคั่วกลิ้งดีเนาะ สิผัดขิงหรือสิคั่วกลิ้งล่ะบัดนี้ ส่วนทางนี้นะคะ เป็ดยังละลายไม่เสร็จ ให้มันละลายก่อน มันผ่ายังไม่ได้ค่ะ จะแวะออกแล้วก็จะหมักเครื่อง จะทำเป็ดย่าง ส่วนทางนี้เสร็จแล้ว มื้อแลงนี้ก็สิกินตัวนี้ เดี๋ยวสิเตรียมเฮ็ดน้ำพริกแล้ว น้ำจิ้มแล้ว ทางนี้ก็จะดองแล้วค่ะ ขอเวลาดองแป๊บหนึ่งนะ เฮาก็ตักน้ำใส่เสร็จแล้ว เฮาก็ดองบาดนี้ น้ำเฮาเหลือ แม่น้อยมีขิง อาจจะดองขิงต่อค่ะ วันนี้เป็นวันที่เตรียมอาหารไว้กินนั่นแหละ หาฝามาก่อน ฝามาปิดก่อน ไม่ใช่ อันกล่องอาหารนี่ก็อันคนละขนาด คนละอย่าง คนละอันไปเลยเด้ ชีวิตฉัน ชีวิตฉันใครจะกำหนด บทบาทแห่งการละคร อยากกินก็ต้องทำเอง อันนี้ก็จะไปไว้ใต้โต๊ะนู่นแหละจ้ะ ข้างเครื่องทำความร้อนนู่นแหละจ้ะ2 วันก็ได้กินพรุ่งนี้ก็จะกิน มื้ออื่นกินนั่น กุ้งคั่ว กินกับนี่ไงมันเราต้มแช่ตู้เย็นไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็สิไปอยู่ใต้โต๊ะค่ะพูน บริเวณนั้นนะ เดี๋ยวส่วนตัวนี้ ฉันขอเคลียร์กับตู้เย็นก่อนฉันจัดระบบตู้เย็นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะตู้เย็นมา มึงสิบ่ให้กูหายใจเลยบ่ เอาอันกะอันใหม่ไปใส่บัดนี้อันเก่าเอาออกมาบัดนี้จะไปใส่ใส่ละบัดนี้ซุ่มนี่ เดี๋ยวกันเด้อบัดนี้ ขอเคลียร์มังนี้ก่อนพี่น้อง ไปตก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  คือมันเยอะมากอ่ะ มันเกินไปไหมอ่ะของกินอ่ะ มันเยอะโอ้ยตายแล้วเฮีย มันก็ได้เท่านี้แหละทีนี้แผ่นปอเปี๊ยะจะไปไว้ไหน สุดท้ายฉันต้องนั่งห่อปอเปี๊ยะใช่ไหมวันนี้ พริกฉันก็ไม่มีที่เก็บอีก พริกข่อยบ่มีหม่องเมียนท่านผู้ชม เมื่อพริกฉันไม่มีที่เก็บฉันขอที่เจ้าแน่เด้อตู้ เพื่อสิไปเสื่องไว้เลิกๆดอก เพราะประตูนั้นก็แน่นค่ะ ตู้นั้นเต็มเอียด ขยับไม่ได้นะคะตู้นู้น เราต้องหลอกล่อให้อีป้า อีป้าเธอต้องกิน ปอเปี๊ยะเนย ปอเปี๊ยะชีสออกให้หมด นู่น ฉันต้องเบียดเบียนเธอไม่งั้นฉันก็เอาเข้าไม่ได้เพราะว่าแผ่นปอเปี๊ยะฉันไม่มีที่ หายใจแล้ว นี่ ฉันออกมาแล้ววันฉันก็สิต้องห่อปอเปี๊ยะแม่นบ่ชีวิตฉันมื้อนี้ ห่อแล้วสิไว้ใส่บัด ชีวิตฉันกำหนดใหม่คั่วกลิ้งกับบ่แม่นแล้วพี่น้อง แกงกะทิ แกงไปแกงมาเป็นน้ำข้าวปุ้นนะจ้า นี่กระดูกอ่อนน้ำยาใต้ ขนมจีนกระดูกอ่อนน้ำยาใต้ แต่แซ่บบ่พี่น้อง เครื่องแกงซองเดียวแซ่บเบลอเฮอ เสร็จแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบาดนี้ อันนี้เติมแต่เกลืออย่างเดียวจ้ะแต่ยังบ่ได้กินดอกมื้ออื่นพุ่นละจังสิกินแกงไว้ซื่อๆนะคะ สำหรับช่วงเตรียมอาหารก็เรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วจ้ะ เคลียร์พื้นที่แล้วนะจ๊ะ